สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราวางเรื่องเอ่อทอมเรื่องเทยอะไรกันไปก่อนนะคะทำใจเบาๆแล้วก็ไปฟังอนุวัฒน์กันว่าแผนงานบวงสรวงปีนี้ใหญ่โตอะไรขนาดไหนอย่างไร ตามไปฟังค่ะ ดิฉันได้ยินแล้วก็รู้สึกตกใจตกใจแทน เอฟ ซี พอตอว่าจะต้องกระเป๋าฉีกกันอีกแล้วหรือเปล่าพวกแม่ๆต่างประเทศจะต้องกระเป๋าฉีกกันอีกแน่ๆค่ะ
วันงานองค์ปู่นะครับไม่สามารถจัดแข่งกีฬาได้นะครับเพราะงานเราจะจะเยอะนะครับ นะครับเพราะว่า มันทำไม่ได้หรอกครับพร้อมๆกันนะครับเพราะว่าเองคนเราก็มีน้อยนะครับแล้วก็ นะครับงานวันองค์ปู่น่าจะมีแค่สองวันนะครับวันที่เก้ากับวันที่สิบนะครับมีน้องๆก็ถามผมเหมือนกันว่าแผนงานเป็นยังไงบ้างนะครับในวันในวันบวงสรวงองค์ปู่วันก่อนนะครับนั่งคุยกันเขาก็ถามผมนะครับว่าในงาน บวงสรวงองค์ปู่เรามีอะไรบ้างจริงๆแล้วนะครับน้องๆเองก็นะครับก็ยังไม่รู้หมดเนาะเพราะว่านะครับมีผมกับป้านะครับที่ ที่ประสานงานกับกับการจัดงานนะครับเป็นหลักนะครับป้าก็นะครับให้แอดมินแอนนะครับประสานอย่างนักแสดงอย่างเงี้ยครับนะครับผมก็จะรู้ว่าเขาติดต่อใครติดต่อใครนะครับส่วนการจัดอื่นๆนะครับผมก็ดำเนินการก็ก็เมื่อวานก็ได้คุยให้ลุงให้ป้าฟังว่าส่วนเวทีจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับ นะครับโต๊ะจีนจะเป็นแบบนี้นะครับเราก็เดี๋ยวจะทำผังเริ่มลงทะเบียนนะครับใครจอง โต๊ะตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มเตรียมนะครับเตรียมแผนไว้มันอาจจะนานสักนิดนึงนะครับใครจะจองนะครับใครอยากอยู่หน้าใครอยากอยู่หลังนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกครับนะนะครับเราเราก็มองว่านะครับคงไม่ถึงร้อยโต๊ะหรอกนะครับเพราะว่าคงไม่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นคงไม่มาเยอะขนาดนั้นนะครับแต่น่าจะสัก ไม่ต่ำกว่าห้าสิบโต๊ะนะนะครับไม่น่าจะต่ำกว่าห้าสิบโต๊ะนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราจะจองโต๊ะจีนไว้ก่อนนะครับคร่าวๆนะครับสามสิบโต๊ะนะครับว่ายืนยันให้เขาได้เลยว่าเราเราจะต้องมีไม่ต่ำกว่าสามสิบโต๊ะนะครับอย่างคุณอิสระมานะครับเขาเอง แปดสิบคนนะครับก็ถ้าแปดสิบคนมานะครับรถบัสสองคันก็สิบโต๊ะไปแล้วนะครับสิบโต๊ะเพราะโต๊ะละสิบคนเราต้องลงชื่อว่าในทีมงานนะครับชุดนี้ของคุณอิสระนะครับคนจะต้องไม่ไปนั่งนะครับใครจองไว้พี่ราตรีจองไว้นะครับอันนี้ก็พี่ราตรีนะครับ อ่าพี่ราตรีมีใครบ้างเจ๊อภรจองไว้นะครับจองแล้วเจ๊อภรนะนะครับแต่บุ๊กไว้ละว่าให้ผมจองผมจองนะครับ
รู้สึกแปลกแปลกไหมคะว่า อะไรงานอะไรอะไรในปีนี้จะเหมือนกับจะทิ้งทวนทิ้งท้ายงานวันเกิดก็จัดยิ่งใหญ่มากเลยนะคะทิ้งทวนทิ้งท้ายลูกชายถึงกับน้ำหูน้ำตาไหลขอให้พ่อมีอิสระไปอย่างนี้นานๆงานบวงสรวงปีนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกปีมีแค่โรงทานมีคนมาร่วมงานก็มีโรงทานให้กินอะไรแบบนี้ปีนี้จะจัดเป็นโต๊ะจีนค่ะ จัดเป็นโต๊ะจีนได้กำไรเท่าไหร่ถามหน่อย ขายบัตรโต๊ะจีนจะได้กำไรเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจะมีคนที่ซื้อ โต๊ะแล้วตัวเองไม่ได้มาคือคนอยู่ต่างประเทศแล้วก็ยกให้พวกยูทูบเบอร์อะไรอย่างนี้ได้ไปนั่งกินกันพวกแขกของไอ้พวยได้ไปนั่งกินกันฟรีๆเพราะฉะนั้นดิฉันถึงบอกว่า เอฟ ซี ต้องกระเป๋าฉีกอีกแน่ๆดิฉันไม่รู้หรอกค่ะว่าราคาโต๊ะจีนเดี๋ยวนี้มันหัวละเท่าไหร่อะไรยังไงกัน แต่ว่างานนี้จะได้กำไรเยอะเขาตั้งเป้าว่าอย่างน้อยจะต้องเกินห้าสิบโต๊ะแต่อาจจะไม่ถึงร้อย นั่นก็คือ เอฟ ซี ที่จะไปต้องเสียเงินเสียทองเดินทางไปร่วมงานแล้วก็ต้องซื้อโต๊ะจีนกินอีกจะมีใครไปแล้วไม่ซื้อโต๊ะจีนบ้างไหมคะ เดี๋ยวก็จะมี เอฟ ซี บางคนที่ไม่มีเงิน ไม่มีแม้กระทั่งเงินที่จะจ่ายค่าเดินทางไปกับอิสระแต่ก็จะมีแม่แม่มีเหนียวนึ่งมีคนนั้นมีคนนี้จ่ายแทนให้อีกแล้วก็ต้องจ่ายค่าโต๊ะจีนให้อีก เป็นอย่างนี้จริงๆค่ะเปิดกระเป๋า พวกแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทั้งหลาย คุณมองไม่ออกเลยว่าเขากำลังจะขายบัตรโต๊ะจีนเหมือนกับเป็นงานเลี้ยง ใน การจัดงานของสถานที่ราชการหลายที่จะจัดปีใหม่นะก็ก็เป็น โต๊ะจีนนะทุกคนเจ้าพนักงานก็ต้องไปซื้อบ่งซื้อบัตรอะไรอย่างนี้กัน มันเป็นเป็นการจัดงานหาเงินนะคะ เดี๋ยวใน วันบวงสรวงอะไรนั่นถ้าเกิดเกิดมีขึ้นจริงนะคะถ้าเกิดมีขึ้นจริงเนี่ย ก็จะต้องมีนั่นมีนี่มีของที่ระลึกขายขายบัตรโต๊ะจีนก็ทีหนึ่งแล้วแต่ก่อนๆนี้มีโรงทานเดี๋ยวนี้ไม่มีไม่ทำแล้วค่ะ ขายบัตรโต๊ะจีน แล้วก็ต้องมีของที่ระลึกมีนู่นมีนี่มีลูกกงลูกแก้วอะไรมาปลุกเสกมาอะไรทั้งหลายแล้วก็ขายกัน พวก เอฟ ซี ก็จะพากันจองพากันซื้อ รวยล้วนๆค่ะ เขาต้องหาเงินเยอะมากเหมือนจะเป็นการหาเงินทิ้งทวนจริงๆเพราะต้องใช้เงินอีกเยอะข้างหน้า ไอ้พวยถึงได้กลุ้มอกกลุ้มใจแล้วคนที่เป็นตัวตึงในการหาเงินจะมีอยู่สองคนหนึ่งอิสระ สองอนุวัฒน์ จะคุยกับแม่แม่หลังบ้านจะคุยกับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี เอาโต๊ะจีนจองโต๊ะจีนไหมครับอย่างนู้นอย่างนี้กัน มองไม่ออกกันเลยเหรอคะว่านี่มันเป็นการทำไม่ได้เป็น เงินที่ได้ไปเขาเอาไปใช้ส่วนตัวเขาไม่ได้เอาไปทำการกุศลที่ไหนเพราะทุกครั้งที่ทำการกุศลเขาก็ประกาศให้ เอฟ ซี ลงช่วย ไปทำกฐินทำป้าป่าทำอะไรเงิน เอฟ ซี ทั้งนั้นค่ะ เงินไอ้พวยกับอีเถิกแทบจะไม่มี ไม่ได้เห็นแล้วก็อ้างว่านี่นะเอานี่อันนั้นช่วยไป ไม่ ถ้าไม่เห็นกับตาถึงเห็นกับตานะคะไอ้เงินที่เข้าไปก็อาจจะเป็นเงินที่แม่ เอฟ ซี โอนมาให้พวกเขาอีกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพวกนี้ทำบุญ ทำทุกอย่าง โดยใช้แม่ เอฟ ซี เป็นตัว ทำบุญให้แล้วตัวเองก็จะเอาเรื่องราวอะไรที่ตัวเองทำเนี่ยไปไว้รอบรรเทาโทษ เชื่อเถอะค่ะว่าไอ้เรื่องเนี่ยจะต้องมีบรรจุเข้าไปในคำอุทธรณ์ ว่าเป็นคนดีทำคุณประโยชน์ให้สังคม เขา มันเป็นประโยชน์กับสังคมจริงๆในบางส่วนแต่ไอ้พวยไม่ได้เป็นคนทำแค่เป็นคน บอกบุญให้แม่ เอฟ ซี คอยอุดหนุนแม่ เอฟ ซี พวกนั้นก็หลงไหลได้ปลื้มว่าได้บุญอย่างนู้นได้บุญอย่างนี้ ทำให้ซื้อให้ กระเป๋าฉีกกันเท่าไหร่คะ อยากจะดูว่าถ้าวันใดถึงสามศาลแล้ว ทั้งสามศาลลงตามกันว่าเป็นผู้กระทำผิดจริงหรือเจอสองแปดแปดขึ้นมาเนี่ย ยังจะมีแม่ เอฟ ซี คนไหนอยากจะจ่ายเงินให้ฆาตกรอีกไหมคะ อยากจะมาร่วมทำบุญกับฆาตกรอีกไหมคะ อยากรู้จริงๆค่ะ แต่ก็เป็นเรื่องดีนะคะที่การออกไปของชัยกับนาคาบุรีเนี่ย ทำให้แม่ เอฟ ซี หลายคนตามไปด้วยแล้วเริ่มตาสว่างเห็นพฤติกรรมที่ไอ้พวยมันทำกับคนที่เคยดีกับมัน เน่งกับเมเดเนี่ย เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาด้วยกันนะคะเขาเข้ากรุงเทพไปด้วยกันเอารถเขา ล่อตำรวจ ให้ไอ้พวยได้แอบเข้าไปทางด้านหลังเขาลงทุนให้ขนาดนั้นให้ใจให้อะไรเต็มที่ทุกอย่างแต่ดูสิ่งที่คุณทำกับเขาสิแค่เรื่องหมาหมา แค่เรื่องหมาหมา คุณเอาจากเขาทุกอย่างถ้าไม่มีเขาคุณไม่มีทางได้ที่แปดไร่ตรงนี้ ไม่มีทางเลย แล้ววันนี้มันกลายเป็นของคุณทั้งหมด โดยมีแม่แม่ เอฟ ซี ซื้อให้ แม่ เอฟ ซี พวกนั้นไม่ได้มองเลยว่าชัยพลกับสมพรทำอะไรกับเหน่งเมเดไว้เหน่งเมเดถึงขนาดพูดว่าบทเรียนบทสุดท้าย แล้วก็มีแม่ เอฟ ซี ออกไปกับเขาหลายคน ชัยก็เหมือนกันค่ะ ในสิ่งที่พวกคุณทำกันเนี่ย คุณบอกว่าชัยหลอกเงินหลอกทองแม่ เอฟ ซี อย่างนู้นอย่างนี้รับเงินกี่ทางตั้งและสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ย ขายบัตรโต๊ะจีนเนี่ย หาเงินหาทองทุกอย่างเนี่ยกระเบียดกระเสียนเงินทอนวัดในสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยมันเป็นเรื่องดีเหรอคะ ถามอะไรอธิบายอะไรไม่ได้เลย ขนาดเรื่องแค่เรื่องป้าย ยังต้องถามอยู่ต้องนานถึงได้ยอมคายออกมา คุณน่าจะคิดว่าแม่แม่ เอฟ ซี เขาก็มีครอบครัวมีลูกๆของเขาที่ต้องดูแล ทำไมคุณถึงไปใช้ความใจดีของเขามาจ่ายให้พวกทำไมเขาต้องมา support งานอะไรพวกนี้กันด้วย ใช่ไหม